เฮ้ย อิ่ม ปูอะไรวะ
ปูอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ปูทรายเอง
หึ ปูอะไรเงี้ย
ฮะ
ปูอะไรอ่ะ มันกินได้เปล่า
กินได้
ใช่เปล่าวะ
ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่หรอก กินไม่ได้
ปูหิน ปูหิน
หาวิ่งเร็วอ่ะ
ตาคนนี้เยอะ
นู่นต้องไปตรงนู้นเยอะ มันอยู่ข้างๆ เอง อย่าเดินไอ้นั่นน่ะ เดี๋ยววิ่งจับมันไม่ทัน อย่าเพิ่งไปส่อง เองต้องส่องตรงนี้ เดี๋ยวมันวิ่งขึ้น เนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมันวิ่งขึ้นฝั่ง เนี่ยเดี๋ยวมันวิ่งขึ้นฝั่ง เดี๋ยวมันวิ่งขึ้นฝั่งเยอะแยะ เออ นี่
มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนั้นแหละ ใช่ มันลงไปตรงไหน มันอยู่ตรงนั้นแหละ กระทราย
มันมุดไง เอาไปทอดมันนี่ไง เองเดินข้างล่างนะ เดี๋ยวมันมาอยู่ข้างบนนี่แหละ ตัวน้อยว่ะ เฮ้ย